สวัสดีค่ะพี่น้อง คุณลุงที่พาลงทะเลจ้ะพี่น้องจ๋า อันเพิ่นจอดรถแล้วเนาะจ้ะเนาะ ติ๋มเห็น คือว่าเป็นผักชีล้อมเลยพี่น้อง เดี๋ยวติ๋มจะขอกลับกล้องก่อนนะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้อง จะลงเรือว่าสันว่าไปตกเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าตกปลาจังสินะจ๊ะ นี่พี่น้อง ติ๋มคิดว่าเป็นผักชีล้อมอยู่นี่พี่น้อง เดี๋ยวติ๋มดมกันเด้อพี่น้องเด้อ ติ๋มบ่ฮู้จักผักเนาะพี่น้องเนาะ ติ๋มบ่ฮู้ว่ากินได้บ่กินได้ แต่อันนี้ติ๋มคิดว่ากินได้อยู่จ้ะ อันนี้คือหญ้าตั๊กแตน แม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าติ๋มก็บ่ได้ชำนาญนะพี่น้องนะ แต่ก็งามงามเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ แล้วน้อง อันเดี๋ยวติ๋มจะถามน้องตีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นเคยเก็บจังซี่นะจ้ะ เนี่ยค่ะ เบิ่งในคลิปเพิ่นก็คือจังคือแม่นจังซี่นะพี่น้อง หลายอยู่เด้อพี่น้อง เนี่ยค่ะ แม่นผักชีล้อมอยู่บ่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยพี่น้อง เพราะติ๋มก็บ่ได้ชินเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตามเป็นจริงอันคุณลุงเพิ่นก็บ่ค่อยให้ติ๋มกินหรอกจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> เพราะว่าติ๋มก็เป็นคนที่ว่าแพ้ง่ายจังซี่นะจ้ะพี่น้อง เป็นภูมิแพ้เนาะจ้ะเนาะ ก็แค่ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ผัก ติ๋มก็บ่ได้ว่าอันไหนกินได้บ่กินได้เนาะจ้ะเนาะ แต่ส่วนมากก็จะบ่ค่อยได้กินจ้ะพี่น้อง มานอร์เวย์ปีนี้ก็เลยมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คิดว่าเป็นหญ้าตั๊กแตนนี่พี่น้อง ได้ติ๋มเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะ คิดว่านะพี่น้อง หลายอยู่จ้ะ นี่พี่น้อง งามอยู่เด้ จักแม่นบ่แม่นดอกละวะ เพราะว่าติ๋มก็บ่ฮู้เนาะ นี่ ก็บ่กล้ากินดอกเด้อ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้พี่น้อง หลายอยู่เด้อจ้ะ นี่พี่น้องแม่นเบิดเด้นี่ เก็บเบิ่ง กินได้บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ สะท้อนแสงในเด้อพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบักอันหอยเนาะพี่น้องเนาะ ติ๋มก็บ่กล้ากิน แม่พี่น้อง ติ๋มต้องถามก่อนเนาะว่ากินได้บ่กินบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยแม่นเบิดเด้อจ้ะเด้อนี่ สะท้อนแสงพี่น้อง แดดแฮงๆ กันตอนนี้กำลังจะบ่าย 2 หรือว่า 14 นาฬิกาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเมืองไทยเฮาก็สิเกือบทุ่มหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ ดอกไม้ธรรมชาติพี่น้อง งามบ่งามบ่แต่มันก็อัน แสงแดดเนาะพี่น้องเนาะ สีเหลือง สีอย่างนี้ สีส้ม จ้าพี่น้อง อันนี้ติ๋มเห็นหลายๆช่องเพิ่นบอกว่าเป็นผักกาดว่าซั่นว่า แต่ติ๋มก็บ่เคยกินนะจ้ะเด้อ แต่ติ๋มจะลองเก็บไปชิมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็จะถามน้องจีเด้อจ้ะเด้อ ว่ากินได้บ่เนาะจ้ะเนาะ เห็นมันงามพี่น้องเบิ่ง ผักทะเล พี่น้องจ๋างามงาม เพราะว่าบ่ได้อันชำนาญคือน้องเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งอันนี้เพิ่นเฒ่าเลยเด้อจ้ะ เฒ่าคือคนเบาว่าซั่นว่าเว้ย <laughs> นี่พี่น้อง นี่งามบ่จ้ะพี่น้องจ้า พี่น้อง ผัก เสียที่อันแสงแดดนะพี่น้องเนาะ มันภาพจะบ่งามบันไดเด้อจ้ะเด้อก็ขอโทษขออภัยได้หลายเด้อจ้ะ อยู่ฝั่งทะเลจ้ะพี่น้อง หรือว่าริมทะเลนะจ๊ะเนาะ โอ้ย ขนาดติ๋มเบาอัน เบาลาวกระตกเบาไทยกระตก เสียภาษาใดกันแน่ พี่น้องเบิ่ง จ้ะ อันนี้ เดี๋ยวติ๋มจะเอาให้เบิ่งโอ้โอ้ตกเขา ตกเขา อันนี้หน่วย ต้นอะไรอย่างก็ดิ้งจะใบด้วยจ้ะพี่น้อง คล้ายๆไอ้ แม่นบ่ล่ะติ๋มถ้าติ๋มจำอัน บ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะถ้าผิดก็ขอโทษด้วยจ้ะ เพิ่นสุกจะเป็นสีแดงๆนะพี่น้อง เพิ่นกำลังเป็นดอกจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้ต้นเก่าเพิ่นอันแห้งแล้ว นี่พี่น้องมันมี หิมะละลายเพิ่นก็มาอัน ปงยอดใหม่เนาะพี่น้องเนาะต้นเก่าเพิ่นก็จะแห้งจังซี่นะพี่น้องโอ๊ย มุ่งภาษา จ้ะพี่น้อง อันนี้คือดอกฟันสิงโต อันนี้หูอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ต้นอ่อนเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้กินได้อยู่มั้งนี่ แต่ติ๋มก็บ่เก็บเพิ่นออกจากให้เพิ่นอยู่ธรรมชาติเนาะ อันไหนที่เฮาอันอยากกินเฮาจังเก็บเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้เบิ่งเลยจ้ะ นี่ค่ะ นี่อาจจะกินได้อยู่พี่น้องนี่ เพราะว่าเห็นน้องจีเพิ่นเก็บพี่น้อง เห็นน้องจีเพิ่นเก็บไปกินเนาะจ้ะเนาะ แต่ติ๋มก็บ่เก็บดอกเด้อ ติ๋มบ่ฮู้ หรือว่าเป็นอันเดียวกันบ่หึ ใบซะมาคือกัน แต่อาจจะแม่นผักเดียวกัน เดี๋ยวติ๋มเก็บดีกว่า เนาะจ้ะเนาะ เอ้ย บ่แน่ใจเท่าใด งามงามพี่น้องเบิ่ง ไปลวกกินกับแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ ขนมปังกับหมูลายกับบ่โอเคเลยติ๋มนะ ผู้รู้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ติ๋มจะลองเอาไปซิมจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าไปพ้ออันมันนุ่มกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ ติ๋มก็จะเก็บเพิ่มเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เพิ่นเอิ้นผักกาดขมว่าซั่นว่า จะอยู่ริมทะเลจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่ริมทะเล อ่อนๆ พี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่ดอกพี่น้อง อันเป็นยา เป็นยาระบายเนาะพี่น้องเนาะ งามงามเบิ่งพี่น้อง งามงาม เบิ่ง เอาให้เบิ่งอีกก่อน เดี๋ยวติ๋มจะพาเลาะจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่เป็นอันหม่องนี้มันก็สิโอเคแน่พี่น้อง เพราะว่ามันมีฮ่มอันต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ เออ เดี๋ยว พี่น้อง ติ๋มเห็นผักกาด ไอ้ผักกาดเพิ่นวะ โอ้ย ติ๋มก็ได้ โอ้ย ปีน ปีน อยู่อันฮิมทะเลเด้อแต่เด้อ ริมทะเล ว้าย ตก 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 เกือบหงายหลังพี่น้องเอ้ย พี่น้อง อันนี้คือผักบุ้งทะเล <laughs> ผักบุ้งนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เฒ่าแล้วพี่น้อง มันอยู่หม่องเดียวกันนี่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเยทายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ติ๋มก็คือสิบ่เก็บดอกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวติ๋มสิหักให้เบิ่ง โอ้ย เพิ่นเฒ่าไปเบิดแต่พี่น้องจ๋า เอ้ยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะหักให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว้าย ใส่ได้ เอายากเอาเย็นให้พี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เนี่ยค่ะ เพิ่นเอิ้นอีหยังก่อนล่ะนี่ ได้ยินแต่น้องตีเอิ้น เพิ่นเอาไปแกงส้มเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวติ๋มขอซิมเบิ่งก่อนเด้อ จ้ะพี่น้อง เพิ่นจะส้มๆ เนาะ ผักบุ้งฝรั่ง แม่นบ่พี่น้อง ถ้าติ๋มเว้าผิดกะขอโทษเด้อจ้ะเด้อ มีอยู่หม่องนี้บ่หลายจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นต้นสูงไม่เบิดเลยเนาะจ้ะเนาะ แม่นเบิดอยู่จ้ะนี่ กับเลยป้าใหญ่ดอกจ้ะพี่น้องจ้า มันบ่ได้แบบอัน มองเพิ่นหลายเพิ่นก็จะหลายเนาะพี่น้องเนาะ มองเพิ่นอันบ่หลายเพิ่นก็จะ มีปลาป่ายไปเนาะพี่น้องเนาะ มันจะผสมผสานจ้ะพี่น้องว่าติ๋มจะลงก่อนพี่น้องจ้ะ งามงามแต่มันสูงบ่ได้จ้ะพี่น้องเพิ่นอันก็ตามอายุของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ แต่นี่ก็คือออนที่ติ๋มหักได้เด้อจ้ะเด้อติ๋มกัด มันอยู่หมองเดียวกันกับอันผักกาดขมพี่น้อง ติ๋มก็จะเอามาให้เบิ่งจ้ะ เบิ่งอันนี้ มีหน่วย ไอ้มีหน่วยค่ะกำลังดอกโอ้ยจะเป็นหมัวคักเนาะเจ้าก็ได้ มีไอติ๋มเอ้ย งามงามพี่น้อง นี่จ้ะผักธรรมชาติพี่น้อง หลายคนก็ถามหาเนาะจ้ะเนาะติ๋มก็เลยมาได้โอกาสมาพ่อใหญ่มาลงทะเลอย่างสินะ เราก็อันถ้าเราเลยอันลงเรือไปติ๋มก็อาจจะบ่ได้มาเห็นจังสี่เนาะจ้ะเนาะ อันอยู่กับฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดหยังตรงเร็วแล้วจ้ะเด้อ ก็เลยไกอันกับการล่นของติ๋มนี่แหละพี่น้อง ถ้าเพิ่นสิไปก็คือเพิ่นไปโลดจังสี่นะพี่น้อง ก็สิแบบ เฮ็ดหยังอยู่บ่แล้วจักเที่ยเพิ่นก็สิว่าจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ งามงามพี่น้อง แกงส้มเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่เอาเพิ่นเมื่อดอกจ้ะเก็บมาให้เบิ่งซื่อๆ อุดมสมบูรณ์จ้ะพี่น้องอันนี้มั่มเนาะจ้ะเนาะ มั่ม หมู่บ้านมั่ม เอาง่ายๆ พี่น้องจ้ะ โอ้ย เฮ้ยพี่น้อง ติ๋มอยู่เทิงอัน <laughs> จะตก ได้ปลาบ่ตา ฮะ ได้กี่ตัวปลา ไปเรือแล้วเหรอ <laughs> เพิ่นตกอยู่ในอันอยู่ฟังนะ อันบ่ได้จักตัวเพิ่นว่าสิพาลงเรืออะไรพี่น้อง ไปพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปดุนอันปลากันมาที่ใดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ติ๋มกับพามาเก็บผักธรรมชาติให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ๋า พอเห็นหลายๆช่องเนาะจ้ะเนาะหรือว่าน้องจี เพิ่นเก็บให้เบิ่งอยู่แม่จ้ะ มันต้องคนอันชินหรือว่าชำนาญเนาะพี่น้องเนาะงามงามเลยจ้ะมองนี่ มันจีเด็ดให้เบิ่ง ยอดอ่อนๆพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง ให้พี่น้อง กำลังอัวอัวงามๆเลยพี่น้องเลย หลายคักนี่ แม่นเบิดเด้อจ้ะเด้อ นี่ นี่พี่น้อง ไปแล้วอันพ่อใหญ่เล่าอัน ไปไปไปแล้วว่าสันว่า สิไปลงอันเรือเลยบัดนี้ นี่อ่อนๆพี่น้องเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อันจะถามว่ามือใหม่บ่ กับมือใหม่จ้ะพี่น้องจ๋า อันไหนหม่องไหนที่มันหล่นก็ขอโทษได้เลย ได้หลายเด้อจ้ะเด้อ มีความตื่นเต้นบวกจ้ะพี่น้อง